รักไม่กลัวมากัดกลัวมา ยอกไก่ ผู้ประทำน้ำประทาน เก็บตำตำอย่าช้ำยี ไม่มีใครขัดสีเห็นใจหน่อยสิถ้ามีเมตตา ฉัน ไม่ขัดใจ หาชายในขีดจะนำพา สาวบ้านนอกคอกนาใครๆเขาว่าเหมือนอีกาขาบพริก พ่อนามนคนปากหวาน อย่าได้อ่านทักคุกกิ๊ก ฉันนั่งกาขาพริกจะเอาไปปิดนิกหรือจะเอาถวายวัด ส่งกระใส เปิดใจ ไม่ต้องผูกมัด เว้าซื่อๆจะรวบรัดไม่กลัวมากัดกลัวมา ยอกไก่ ขอบคุณค่ะ
ครับหมายอไก่อำเภอลับแล
ค่ะท่านนายอำเภอก็มาเชียร์ ทุกคนเชียร์ทุกรอบกำนันสมศักดิ์สุทธตั้งแต่ยังอยากเห็นแน่ผู้ใหญ่มาโนดอยู่ในเนี่ยตั้งแต่มาเจอกันตอนเย็นลงทะเบียนแป๊บเดียวนะผู้ใหญ่มาโนดค่ะพอรู้ว่ามีการประกวดเท่านั้นโทรไปหาเลยพี่อ้อมครับอย่าลืมนะมากับดีเจเปาเปา
ครับ อ่า
นะทางพี่น้องท้องที่ของอำเภอลับแลมากันทุกตำบลเลยนะนำโดยท่านนายอำเภอภูริวัฒน์ พร้อมกับท่านนายกกิ่งกาชาดแล้วก็กำนันทุกตำบลเลยนะคะกำนันสมศักดิ์สุทธตั้งนี่เมื่อกี้มอบรางวัลให้กับนักร้องแล้วนักร้องนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักร้องนะคะทั้งนักร้องหญิงและนักร้องชายหลังจากที่นักร้องกิตติมศักดิ์3ท่านได้ขับร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านบนเวทีนะคะ
ครับผม ทั้งหมด
ท่านทั้งหมดเลยท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะคะ
ครับ ทนหนาวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
บางที แม่บางทีท่านอาจจะได้รับรางวัลชนะเลิศมันอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้อยากให้อยู่ใน
ครับ ชุดที่แข่งขันใช่
มาดของนักร้องชุด